สวัสดีเจ้า วันนี้แม่จะอ่อมปูนานะเจ้า หรือว่าอ๊อดปูนานะเจ้า ใส่ข้าวคั่วเนาะ วัตถุดิบของเฮาก็จะมีปูนานะเจ้า แล้วก็ผักสวนครัวของเฮานะเจ้า หลากหลายชนิดเนาะ ไปดูแม่เตรียมวัตถุดิบกั๋นเลยนะเจ้า มาแกะกระจับปูออกนะเจ้า แล้วก็ง้างเนาะ เอาส่วนตั๋วนะเจ้า ใส่ครกลงไปเนาะ ส่วนกระดองตี้มีมันปู เดี๋ยวเฮาจะเอาไปทำเมนูอื่นๆ นะเจ้า เดี๋ยวไปทำอ่องปูเนาะ อันนี้แกะปูเรียบร้อยแล้วก็โขลกนะเจ้า เฮาก็ต้องโขลกให้ละเอียดนะเจ้า โขลกละเอียดดีแล้วก็ตักใส่กระชอนไว้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาก็จะคั้นเอาแต่น้ำแต่เนื้อนะเจ้า ในส่วนของกากเฮาก็จะทิ้งไปนะเจ้า อ้าว ต๋ำปูหมดเรียบร้อยแล้วนะเจ้า มาถึงวิธีการกรองนะเจ้า ก็เอาน้ำ อันนี้ล้างครกก่อนนะเจ้า <laughs> ล้างครกแล้วก็เทลงไปเนาะ อ้าว เทลงไปแล้วเราก็คนๆๆ นะเจ้า ก็กรองง่ายๆ นะเจ้า ใจ๊กระชอนกรองนะเจ้า ให้ส่วนของเนื้อแล้วก็มันปูลงไปนะเจ้า อันนี้ก็เหลือแต่น้ำเนาะ ส่วนกากเฮา เฮาก็จะทิ้งไปเลยนะเจ้า กากกิ๋นบ่ได้นะเจ้า อันนี้ก็เป๋นน้ำปูนะเจ้า น้ำปูกับมันปูเนาะ ตั้งกระทะก็ตั้งน้ำปูลงไปเลยนะเจ้า น้ำคั้นปูนานะเจ้า แล้วก็ใส่เครื่องแก๋งลงไปนะเจ้า อันนี้เป๋นพริกแก๋งเมืองเนาะ แล้วก็ปรุงรสด้วยกะปินะเจ้า ตามด้วยปลาฮ้านะเจ้า นิดหน่อยเนาะ เกลือเล็กน้อยนะเจ้า ผงนัว ตบท้ายด้วยผงชูรสนะเจ้า แล้วก็ตั้งอ่อมทิ้งไว้เลยนะเจ้า มาใส่ผักเนาะ มาเด็ดถั่วนะเจ้า ผักเผ็ด อันนี้เป๋นผักเผ็ดบ้านนะเจ้า หรือผักคาดเนาะ ตามด้วยชะอมนะเจ้า แล้วก็มีถั่วพลูนะเจ้า บะเขือเจ้าพระยาหรือเป๋นบะเขือขื่นก็ได้นะเจ้า เอาจะข้านมาฟักเนาะ ภาษาไทยฮ้องอะหยังบ่ฮู้ จะข้านนะเจ้า อ่อมปูเฮาเดือด เฮาฮ้อน เดือดบ่ลดบ่ลด แล้วก็เอาผักใส่ลงไปเลยนะเจ้า ส่วนจะข้านนี่จะสุกและเปื่อยง่ายเนาะ เฮารอผักสุกเรียบร้อยก่อน แล้วเฮาก็จะใส่จะข้านลงไปนะเจ้า อันนี้ผักก็เริ่มสุกเริ่มเปื่อยแล้วเนาะเจ้า ใส่อะหยังลงไป ใส่จะข้านลงไปเลยนะเจ้า รอจะข้านสุกสักหน้อยนึ่งนะเจ้า สุดท้ายท้ายสุด เฮาก็จะโรยข้าวคั่วนะเจ้า อันเนี้ย อ๊อดปูนานะเจ้า อ๊อดปูเมืองเมืองเฮานะเจ้า หรือว่าอ่อมปูนานะเจ้า ใส่ข้าวคั่วเนาะ ใผมักนัวผักข้นก็ใส่ข้าวคั่วเยอะ ใผมักแบบบ่ต้องนัวมากก็ใส่ข้าวคั่วน้อยนะเจ้า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ปิดเตาเนาะ ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า อ่อมปูนาง่ายๆ นะเจ้า ใส่ผักนานาชนิดลงไปนะเจ้า กิ๋นกับข้าวสวยก็อร่อยนะเจ้า กิ๋นกับข้าวนึ่งก็ลำๆ นะเจ้า ใผมักใผชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออันกับแม่ตวยนะเจ้า อ่อมปูเมืองนะเจ้า อ่อมปูนาเนาะ หรืออ๊อดปูนาใส่ข้าวคั่วเจ้า